มันมีคำพูดว่า หนังท้องตึง หนังตาหย่อน อันนี้เราคงคุ้นเคยกับ สำนวนหรือประโยคนี้ดี เมื่อหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน หมายความว่าเมื่อ กินอิ่มนะ มันก็จะเกิดความ ง่วง อันนี้มันก็ เป็นคำพูดที่สะท้อนความจริงนะ ว่า ท้องของเรากับสมองของเรานี่มันสัมพันธ์กัน ถ้าเรากินเยอะๆกินจนอิ่ม ก็มีผลต่อสมองทำให้ สมองทำงานไม่ค่อยดีคือง่วงนะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะ ก็พบว่า ท้องนะกับสมองนี่ มีความสัมพันธ์กัน ในอีกลักษณะหนึ่งด้วย ก็คือว่าถ้าหนังท้องขยาย สมองก็จะเริ่มหลงลืมนะไม่ใช่แค่ง่วงนะ แต่จะเริ่มหลงลืม ล่าสุดก็มีการวิจัยพบว่า ไขมันในหน้าท้องเนี่ยนะถ้ามันพอกพูนเยอะๆก็สามารถจะส่งผลทำให้ เกิดความจำเสื่อมได้ ไม่ใช่วันนี้วันพรุ่งนะแต่ว่า อีก 10-20 ปีก็คือ ตอนที่เริ่มแก่ชราอันนี้เขาวิจัยกับ ทั้งผู้ชายผู้หญิงอายุ50ปีขึ้นไป แล้วเขาก็พบว่า ถ้ารอบเอวกว้างนะหรือว่าถ้ามีไขมันหน้าท้องเยอะ เมื่อมีอายุประมาณสัก50ขึ้นไปเนี่ย มีโอกาสนะ 40% เพิ่มขึ้นเลยทีเดียวนะ ที่จะ มีความจำเสื่อม ใน อีก10หรือ20ปีข้างหน้าก็คือเมื่ออายุสัก70นะ แล้วก็ที่เห็นเด่นชัดนะก็คือผู้หญิงนะ ผู้ชายเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ผู้หญิงนี่ชัด มีโอกาสเป็นโรค สมองเสื่อมมากขึ้น ความจำเสื่อมนะ ไอ้ความจำเสื่อมนี่มันก็เป็นโรคที่ เป็นประเภทของโรคนะซึ่งรวมถึงอัลไซเมอร์ด้วย ที่ไขมันในหน้าท้องมากขึ้นก็เพราะกินเยอะ แต่กินเยอะก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ถ้าออกกำลังกายเนี่ย แต่ว่า คนสมัยนี้เนี่ยนอกจากกินเยอะแล้วก็ออกกำลังกายน้อยลงด้วย นะหน้าท้องก็เลย ขยายตัว เรื่องการกินมากและออกกำลังกายน้อยนี่ก็รู้กันมานานแล้วนะว่า มันทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมากมาย ทำให้เป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจ แล้ววันก่อนก็พูดไปแล้วนะว่า ถ้าหากว่าออกกำลังกายน้อย ก็มีโอกาสเป็นมะเร็งด้วย มีโอกาสเป็นมะเร็ง ถึง 80% เมื่อเทียบกับคนที่ ออกกำลังกาย และตอนนี้ก็พบมากขึ้นเรื่อยๆนะ ว่า มันไม่ใช่แค่มะเร็งไม่ใช่โรคหัวใจอ่ะตอนนี้ก็พบใหม่แล้ว ว่าการกินมากออกกำลังกายน้อยนะมันทำให้ มีผลต่อการทำงานของสมอง ก็อธิบายงี้ว่า ถ้าหากว่าไขมันในหน้าท้องเพิ่มขึ้นหรือว่าถ้าหน้าท้องขยาย เพราะกินมากเนี่ย มันทำให้ สมองส่วนความจำมันเล็กลงนะ มันเล็กลง ถ้าหน้าท้องใหญ่นะ สมองส่วนความจำก็จะเล็กลง ภายในเวลา 10-20 ปีข้างหน้านะอันนี้เขาทำกับ คนที่อายุ 50 ปีขึ้นไป และเชื่อว่าต่อไปคงจะ เจอโรคภัยไข้เจ็บที่สืบเนื่องมาจากการกินมากออกกำลังกายน้อยมากขึ้น อย่างที่บอกไว้แล้วว่าร่างกายคนเราเนี่ยนะมันเป็นร่างกายที่สืบทอดมา จากบรรพบุรุษเมื่อ 50,000 ปีที่แล้ว ก่อนหน้านั้นก็มีพัฒนาการ เปลี่ยนแปลงกันเรื่อยมาแต่พอถึง 50,000 ปีที่แล้ว ก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ไอ้ 50,000 ปีที่แล้วนี่เป็น สมัยที่มนุษย์เราเข้าป่าล่าสัตว์ ใช้กำลัง ในการยังชีพ ใช้พลังงานเยอะแต่ว่าอาหารที่ได้ก็ ไม่อุดมสมบูรณ์ ตรงข้ามกับสมัยนี้สมัยนี้อาหารอุดมสมบูรณ์ แต่ว่า วิถีชีวิตของเรานี่มันออกกำลังกายน้อย และเดี๋ยวนี้มันก็มีสิ่งเย้ายวนมากนะ ที่ทำให้ ผู้คนจำนวนมากเนี่ยอดรนทนไม่ได้ มันมีอาหารนานาชนิดอาหารทั่วโลก ให้เราได้เสพให้เราได้บริโภคอย่างง่ายดายและราคาไม่แพง ยิ่งเดี๋ยวนี้มีเคอรี่ด้วยแล้วโอ้ อยากกินอะไรก็สั่งมันเลย เดี๋ยวนี้ก็มีแอปมากมายนะ Line Man Grab เนี่ยที่สามารถจะสั่งอาหารมาได้ สิ่งเย้ายวนมาเยอะ แต่ว่า ใจของเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีแรงต้านทานเท่าไหร่ ก็เลยพ่ายแพ้ต่อสิ่งเย้ายวน ขณะเดียวกันมันก็มีสิ่งปรนเปรอที่ทำให้ ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น พอมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น ทุ่นแรงมากขึ้นมันก็เลย เริ่มจะขี้เกียจนะ วันๆก็เอาแต่นั่ง นะนั่งทำงานนั่งเดินทางนะคือไม่ต้องเดินนะแต่นั่งรถ ไอ้สองอย่างเนี่ยนะคือ สิ่งเย้ายวนให้เรากินเยอะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกปรนเปรอให้เราใช้พลังงานน้อยออกกำลังกายน้อย ไอ้นี่แหละนะเป็นตัวปัญหา แต่จริงปัญหาจริงคือเราไม่มี ความเข้มแข็งในจิตใจ ในการ ยับยั้งไม่ให้ กินตามสิ่งเย้ายวน แล้วก็ไม่มีสิ่งกระตุ้นให้เราออกไป ใช้กำลังนะ แทนที่จะนั่งรถก็เดิน นะ แทนที่จะขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นบันได ไอ้สิ่งนี้มันไม่มีในใจเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปโทษสิ่งภายนอก มันก็ไม่ได้นะต้องโทษที่ใจของเรา ก็คือการขาดสติ นะสติสำคัญมากนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีสติเนี่ยไอ้ ความโลภความอยากมันก็ ครอบงำจิตใจ ทำให้กินเยอะ ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นโทษทั้งๆที่อิ่มแล้วนะ ก็ยังหยุดไม่ได้ และพอขาดสตินั่นแหละทำให้เราขี้เกียจ แทนที่จะ กระตุ้นให้ตัวเองขยันขันแข็ง กระตือรือร้นออกกำลังกายก็เปล่า ในยุคนี้เนี่ยยุคที่มีความสะดวกสบายมาก แล้วก็สิ่งเย้ายวนเยอะนี่ ยิ่งต้องมีการฝึกใจให้เข้มแข็งด้วยสติ แล้วก็ขันติความอดทน ที่จริงปัญหาการ <coughs> กินมากนี่ก็เป็นปัญหามานานแล้วนะตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ร่างกายอ้วนมาก อ้วนลงพุงเลย ไปกราบพระพุทธเจ้าก็ ขยื่นขยับลำบากลุกก็นั่งก็ลำบากลุกก็ลำบาก พระพุทธเจ้าก็เลยให้คาถา คาถานี้ว่าเนี่ยผู้มีสติทุกเมื่อรู้จักประมาณในโภชนะหรือการบริโภค ย่อมมีเวทนาน้อยแก่ช้าและอายุยืน พระเจ้าปเสนทิโกศล จำไม่ได้นะ ก็เลย ให้มหาเล็กจำเอาไว้และให้รางวัลด้วยนะว่าทุกครั้งที่เสวยพระกยาหาร ให้ท่องคาถานี้เพื่อเตือนจิตเตือนใจพระเจ้าปเสนทิโกศล ให้รางวัลด้วยนะให้100 ปหากนะเลย มากทีเดียวนะ มหาเล็กก็เลยไม่ลืมนะพระเจ้าปเสนทิโกศลเสวย ทุกมื้อเลยนะมหาเล็กก็จะพูดนะ ว่าผู้มีสติทุกเมื่อรู้จักประมาณในการบริโภค ย่อมมีเวทนาเบาบาง นะแก่ช้าและอายุยืน พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้สตินะทุกครั้งที่มหาเล็ก พูดเนี่ย ก็เกิดความยับยั้งชั่งใจนะ ไม่เสวยมากเกินไป ทำไปได้ไม่กี่เดือนนะปรากฏว่าร่างกายดีขึ้น น้ำหนักลด เดินเหินได้สะดวกรู้สึกกระปรี้กระเป๋า ก็ดีใจนะ ไปกราบทูลพระพุทธเจ้านะแล้วก็ชื่นชมพระพุทธเจ้าเนี่ย สอนทั้งประโยชน์ ปัจจุบันและประโยชน์ภายหน้า ก็คือสอนทั้งเรื่องของสุขภาพ นะการครองตนให้มีสุขภาพดี รวมทั้งการ รักษาใจพัฒนาจิตนะ ให้พ้นทุกข์ พูดง่ายสอนทั้งทางโลกและทางธรรม อันนี้เนี่ยคาถาเนี่ย2,600 ปีแล้วนะ ก็ยังไม่ล้าสมัย ต้องท่องเอาไว้นะ ใครที่ รู้สึกว่าสติน้อย มีปัญหาเรื่องการกิน นะรอบเอวขยายขึ้นเรื่อยๆน้ำหนักก็มาก ถ้าไม่อยากให้ภายภาคหน้าเป็นมะเร็งเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์นี่ก็ ต้อง ท่องคาถานี้เอาไว้ หรือใช้ ย้ำด้วยคำพูดคำเดียวก็พอสติ หรือรู้จักพอ พอพอพอเนี่ย สมัยนี้ความพอดีนี่มันเป็นเรื่องยากมากเลย แต่ก่อนนี่ อาหารน้อยคนก็ยากจน ผอม แต่เดี๋ยวนี้อาหารมากคนก็อ้วนพี ความอ้วนนี่ไม่ได้จำกัดเฉพาะ ผู้ปกครองอย่างพระราชาเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศลขยายไป แม้กระทั่งผู้ใช้แรงงานกรรมกรแม้กระทั่งเด็ก เดี๋ยวนี้ความพอดีเป็นเรื่องยาก นะ ถ้าไม่น้อยไปก็มากไป และการที่คนเรานี่จะอยู่ในความพอดีเช่นบริโภคแต่พอดีได้เนี่ย หรือว่ารู้จักประมาณเนี่ย สติสำคัญมากนะต้องมีสติเตือนใจ มีสติรักษาใจ ไม่ใช่เฉพาะการบริโภคอย่างเดียวนะแต่รวมถึงการออกกำลังกายนะต้องกระตุ้นให้ ขยับเขยื้อนนะออกกำลังกายวันละ30นาทีเป็นอย่างน้อยนะ ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันนี่ มันก็จะห่างไกลจากโรค พอแก่ตัวก็ไม่เป็นภาระของลูกหลานเพราะว่าไม่เป็นโรคความจำเสื่อมไม่เป็นอัลไซเมอร์นะ อันนี้ก็เรียกว่าช่วยทั้งตัวเองช่วยทั้งลูกหลานด้วย แล้วก็ เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วที่ปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โอปันนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสาพีติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุภาพละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ว่าสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด